สวัสดีจ้า มื้อนี้อ้อมช้อยบ้านนาก็สิพาเพื่อนๆลงนาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะตอนนี้ก็ อยู่ในส่งคือเก่าได้พี่น้องอยู่ทางหน้าส่งคือเก่าจ้ะ พอยีหนงว่าเอาไฟมาให้ข่อยแหน่ว่าซั่นว่าเอาน้ำหวานๆแซ่บๆมาให้ข่อยนำแหน่ว่าซั่น <laughs> แผนกส่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดกะ มาพ้อพ่อใหญ่หนงเรากำลังอั่น เฮ็ดร่องน้ำพอดีเนาะจ้ะเนาะเออภาษากลางเพิ่นคือสิเอิ้นว่าชักร่องน้ำเนาะ <laughs> ขีดร่องเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังขีดร่องน้ำจ้ะอืมเรา ตอนออกมาฮอดใหม่ๆนั่นเรากำลังหมอบหมอบกำลังแล้วพอดีตอนนี้เรากำลังขีดร่องอยู่เนาะจ้ะเนาะ ขีดร่องน้ำแล้วแล้วก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จละพี่น้องก็รอให้เอาข้าวมาหว่านเนาะจ้ะเนาะ ข้าว เจ้าของนาเพิ่นว่าสิเอาเอาลงบัดแลงว่าซั่น เอาข้าวปลูกลงบัดแลงก็อีกประมาณมื้อสองมื้อมื้อที่สามพุ่นละจ้าจั่งสิได้หว่านเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้คนมาเฮ็ด มาหมอบนามาขีดร่องไว้ก่อนนะอันนี้คือ มารับจ้างเด้พี่น้องพ่อใหญ่หนุ่งเรามารับจ้างเนาะจ้ะเนาะบ่ทันได้ไป เฮ็ดนาเจ้าของดอกเพราะว่าเราว่าเราบ่เฮ็ดง่ายว่าซั่นย้านนั่นเขาสอดโทมหนาวปีกายนี่เขาคนเฮ็ด แต่หัวปีเขาสอดโทมหนาวหลายเจ้าเนาะจ้ะเนาะผลผลิตก็บ่ได้เต็มที่แล้ว ได้ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นึงพี่น้องเพราะว่าเขาปีกายนี่สอดโทมหนาวเนาะจ้ะเนาะอันนี้เพิ่นก็เพิ่นบ่ได้สนแล้วเขาเจ้าว่าเพราะว่าบางเที่ยมันอาจสิบ่หนาวก็ได้เนาะจ้ะคือ ก็เป็นการแบบว่าเฮ็ดเสี่ยงๆคือกันล่ะพี่น้อง แต่พ่อใหญ่หนงเล่าว่าให้ข่อยไปหาเงินก่อนว่าซั่นให้ข่อยไปหารับจ้างก่อนว่าซั่นอย่าฟ้าวไปเฮ็ดนาเจ้าของว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะอันดอก มันเลยสิช้าหมู่บัดนี้เฮ็ดช้าหมู่ก็บ่ดีอีกอย่างนึงเด้จ้ะ เฮ็ดช้าหลายก็ยากนำนกแม่นบ่ พอแต่มีแต่ข้าวเจ้าของมันที่นี่ นกก็สิมารุมข้าวเจ้าของ มันก็มีทั้งผลดีผลเสียเนาะจ้ะเนาะเออ ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่คนสิโทมล่ะจ้ะแต่ว่าอันนี้ก็ เล่าเลยว่าให้ข่อยไปหาเงินก่อนเถาะว่าซั่นพุ่นน่ะ บักยักษ์กับพ่อใหญ่หนงเนาะเออเพิ่นก็มีทีมงานเพิ่นอยู่ดอก อันน้องจิ๋วเพิ่นน่ะนะ แต่ว่าอันบ่ทันมา อยู่ไสบุ ทีมทีมงานเพิ่นน่ะบ่ทันได้มาเนาะจ้ะอ้อมก็เลยได้เป็นอันแผนกมาส่งน้ำซะเด้ เอาน้ำเอาขนมมาส่งเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเอาไฟหม้อแบตมาให้ข่อยนำแหน่เด้อว่าซั่นหาเที่ยอันเอารถอันเมียบ้านว่าซั่นว่าเมียบ้านยามมื้อคืนว่าซั่นรถเพิ่นบ่บ่มีไฟเด้พี่น้อง <laughs> รถบ่มีไฟก็สิเอามาตืมกันล่ะแต่ว่าทางหลังเพิ่นนั่นเพิ่นก็ติดไฟอั่นพลังงานแสงอาทิตย์ไว้เนาะ หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดงานยามคืนก็บ่จักจ้ะเพราะว่าเรามักเฮ็ดงานนั่น ยามมันคะแลงอยู่เด้ลาวว่ามันจั่งบ่ร้อนว่าซั่นเอออ้อมก็เอาไฟหม้อแบตมาให้เลาเนาะ เดี๋ยวอั่นมื้อรุ่นอ้อมสิพาไปเบิ่งอั่น ทางนาเนาะจ้ะทางนาของเจ้าของว่ามันเป็นส่ำใดเนาะพี่น้อง คนก็เริ่มเฮ็ดหลายแล้วล่ะจ้ะ น้ำมันนาอ้อมก็กำลังบกหญ้าก็กำลังเกิดเพราะยายหนงเราอยากให้หญ้าเกิดจ้ะเราว่า ให้หญ้าเกิดมายามเฮาเฮ็ดนาหญ้าจั่งสิบ่แห้งเราว่า จั่งสิบ่ได้ยากเพราะว่าเป็นหูบหญ้าแห้งมาหลายปีแล้วเนาะจ้ะหญ้ากับข้าวนี่ทอกันคนละครึ่ง ไปขายข้าวนี่ซื้อสิแม่นขายหญ้าพุ่นล่ะเบิ่งทรงหลายกว่าเนาะจ้ะเนาะใครตัวเขาซื้อให้ <laughs> หญ้าหลายกว่าข้าวเนาะจ้ะเนาะ เออมื้อนี้ก็อ้อมจ้อยก็เอาบรรยากาศเนาะจ้ะบรรยากาศท้องทุ่งนาวิวสวยๆล่ะพี่น้องตอนอ้อมมานี่ก็ บ่ฮ้อนเนาะจ้ะลมเย็นดีอยู่ ทีมงานเพิ่นกำลังมา <laughs> โอ้ขี่ไม้หมอบมาอย่างสบายเลยเนาะย่างก็บ่ย่างเนาะ สำบายคือลิงนี่ เพิ่นเอาอันเพิ่นเอาตีนตะขาบลงหรือว่าอีสมลงวะ
ฮะ
เพิ่นเอารถหยังยำ
รถเสียเสียแล้ว
ตีนตะขาบ ตีนตะขาบยำที่นี่ก็จะเอา ควายเหล็กมามอบ มอบขีดร่อง แล้วก็ว่านเขา มีรถอีสมมีรถตีนตะขาบแล้วก็ บ่แล้วควายเหล็กคือเก่าต้องมีรถควายเหล็กคือเก่า สองเสือหมอบหน้า หมอบแล้วก็ขีดร่องเนาะจ้ะอันนี้ใส่ไม้หมอบ หมอบหน้าเพิ่นสิลงไฮ่เดียวสองสองเครื่องสองคัน อื้อเจ้าของนาเพิ่น เพิ่นช่วยแผนกมาส่งน้ำดอกนี่ <laughs> แผนกมาให้กำลังใจ สิโง่ขึ้นไปนาเจ้าของ
เอาไปปลูกว่าผักบุ้งเนี่ย
โอ้อย่าว่าแต่เอาถิ่มในเถาผักบุ้งก็ได้